ก็สวัสดีครับ นะครับ เข้า ไอ จี ก็ไลฟ์เลยบังเอิญหรือผมลิขิตบังเอิญครับ นะ อืม รู้สึกว่า พิมพ์ใน ทวิตมันไม่พอ จริงๆอยากจะเข้ามาขอบคุณ เรื่อง สองแสน Subscribe กับทุกคนครับ ก็เลยรู้สึกว่า ไลฟ์ดีกว่า รู้สึกว่าถ้าพิมพ์มันคง ไม่ ไม่ชัดอ่ะ ก็เลย ไลฟ์แล้วกัน ก็ ก็ขอบคุณนะครับที่ ที่อยู่ด้วยกันมาเนาะก็ตอนนี้ก็ YouTube เซฟจี สองแสน sub แล้วนะครับ อืม จริงๆโล่อะมันควรได้ตอนแสน sub ใช่ไหมจริงๆช่องเราอะ ได้โล่แล้วนะแต่ว่า เรายังไม่ได้ ทำคลิปเปิด เดี๋ยวเราจะทำคลิปเปิดโล่แล้วก็ พูดอะไรนิดหน่อยเกี่ยวกับเปิดโล่เกี่ยวกับ ช่องบลาบลาบลาให้ ก็ก็คงเป็นเรื่อง อ่าประวัติช่อง ไม่เชิงประวัติดิเขาเรียกว่าอะไรวะก็คงเป็นเรื่อง ความเป็นมา กว่าจะมาเป็นช่อง แบบนั่นนู่นนู่นนี่เป็นยังไงบาบาบาเรื่องราวที่ผ่านมาของช่องอะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณนั้นแต่ก็จะมาพร้อมตอนเปิดโลกแต่ว่ามันไม่ใช่คลิปขอบคุณสองแสนซับนะครับ ส่วนคลิปขอบคุณสองแสนซับเราจะทำ คลิปหนึ่ง แยกเป็นคลิปขอบคุณสองแสนซับ ก็ไม่รู้ว่า จะตรง อย่างที่ทุกคนอยากได้ไหมแต่ก็ จะพยายามทำให้ดีในรอบนี้ ด้วยความที่เราอยากทำอะไรก็ทำด้วยแหละมันเลยจะมีความ อ่ามั่วๆนิดนึง <laughs> ไม่กล้าใช้คำว่าติดเลยว่ะคือจริงๆมันคือมั่วๆนิดนึงแหละกับเรื่อง กับเรื่องคลิปขอบคุณสองแสนซับแต่ก็ตั้งใจไปละ ตั้งใจไว้นานละคลิปนี้ ก็ ให้มันเป็นคลิปขอบคุณแล้วกันครับ ที่อยู่ด้วยกันมาถึงสองแสนซับ ที่อยู่ด้วยกันมาขนาดนี้นะครับก็ อยู่ด้วยกันมาจนจี จำหลายๆคนได้เหมือนกัน จำได้ตั้งแต่ เกษตรแฟร์ จำหน้าได้ ลามมายังจำชื่อ Instagram ได้จำ Twitter ได้ จำวิธีการพิมพ์ของหลายๆคนได้ว่า พิมพ์อย่างนี้จะเป็นคนนี้ จำวิธีการตั้งชื่อ Twitter ของหลายๆคนได้ว่าถึงจะเปลี่ยนชื่อไปเป็นรูปไปแต่แนวทางการตั้งชื่อก็คงเป็นคนนี้เข้าไปดูก็ก็เป็นคนนี้ อยากให้จริงๆไม่อยาก ไม่อยากเชิงขอขนาดนั้น แต่ว่า ก็นั่นแหละ จริงๆก็คืออยากให้อยู่ไปนานๆนะครับเพราะว่า เนาะเรา ใช้คำว่าผูกพันได้ไหม เราอยู่ด้วยกันมาขนาดนี้แล้วเนาะก็ นานเหมือนกันนะ หก เดือนได้มั้งที่ช่องเปิดมา รวมนู่นรวมนี่กว่าช่องจะเปิดจริงๆก็ แปดเดือนละ เดือนหน้าก็เข้า เดือนที่ เก้าแต่มันไม่ใช่เก้าอย่างเป็นทางการเป็นเก้าเดือนที่ เราคิดจะทำช่องในเดือนหน้า หมายถึงนับถอยหลังไป อืม พอถึงเวลาจริงๆพูดไม่ออกเหมือนกัน ว่าจะแบบ ขอบคุณยังไงดี ให้รู้ว่าเราขอบคุณจริงๆ เราเล่าให้ฟังดีกว่า ก็ มันโตมาเยอะมากเหมือนกัน มากจนมันก็มี ประสบการณ์ร่วมกัน เยอะถูกไหม ก็เราก็เปลี่ยนทรงผมไปหลายรอบเหมือนกันกับในช่วงตั้งแต่ YouTube คลิปแรกจนถึงปัจจุบันเราเปลี่ยนทรงผมไปเรื่อยเราเปลี่ยน แนวทางการแต่งตัวไปเรื่อยๆเราเปลี่ยน บาบาบาในตัวเองไปเรื่อยเหมือนกัน มันก็คือการ โตขึ้นไปพร้อมๆกัน ทั้งเราแล้วก็พวกเธอ ใช่ไหม ก็เลยอยากให้ เดินด้วยกันไปแล้วก็ โตด้วยกันไปเรื่อยๆ เท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่ต้องฝืนตัวเองนะครับ ก็ ตัวจีเองตัวเซฟเองอะ พื้นเพเป็นคนที่ ชิลๆมากๆสบายมากๆค่อนข้างเป็นคนที่อะไรก็ได้ยังไงก็ได้ ก็เลยอยากให้ ทุกคนถ้าเป็นไปได้ มองความสุขตรงปัจจุบันมากกว่าแบบว่า ถ้าเราหัวเราะกับมันได้ในตรงเนี้ยก็ไม่ต้อง ไปคิดมากๆนะครับ เพราะว่าดราม่าช่องก็ตามอยู่นะครับ อืมแล้วก็มีคนถามว่า พี่จีมีแอคหลุมหรือเปล่า ไม่มีครับใช้แอคหลักสองเลย ไม่ต้องห่วงว่าจีจะเครียดนะครับจีชิลกว่าที่ทุกคนคิดเยอะนะครับ จี ระหว่างที่ทุกคนเครียดจริงๆจีอาจจะตีป้อมอยู่ก็ได้ครับ แล้วก็อาจจะกอด เอ็ม วี พี ในเกมนั้นแต่ก็คงช่วงนี้ไม่ได้เพราะว่าช่วงนี้เล่นกาก ก็เลยจะไม่ต้องเครียดแทนนะครับจริงๆจีชิลกันนะครับพวกจีพวกเซฟชิลกันนะฮะในขณะที่ทุกคนบอกว่าเซฟอาจจะเครียดหรือเปล่าเป็นห่วงเซฟเซฟมันเล่นเกมอยู่นะครับทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จริงๆพวกเราชิลกันจริงๆนะฮะ ก็ ก็อย่างที่บอกฮะเราสบายสบายกันเนาะ ยังไงก็ได้ อืม ยังไงก็ขอบคุณนะครับ สองแสนซับแล้ว ตกใจเหมือนกัน ถ้าไม่บอกว่าไม่คาดหวังเลยก็คงจะดูแปลกถูกปะ เริ่มต้นจากช่องเราก็คาดหวังแหละว่ามันจะต้องมีคนดู แต่เราไม่ได้คิดว่ามันจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ ด้วยความที่เรา งงจัดในการทำช่องคืออยากถ่ายอะไรถ่ายอยากเล่นอะไรเล่นอยากทำอะไรก็ทำ ก็เลยไม่ได้หวังว่ามันจะ เยอะเท่านี้ เหมือนตื่นมาอีกทีก็รู้สึกว่า สองแสนซับแล้วเหรอ บ้าบ้าบ้า บางทีเรายังคุยกับมันอยู่เลยเซฟว่า เรายังรู้สึกเหมือนเดิมอยู่เลยแบบ เหมือนตอนนั่งทำช่องแรกๆเรายัง เขินกับการ เปิดคลิปอยู่เลยเรายังแบบ เชียร์พูดอะไรดีวะอัดคลิปแล้วเราพูดอะไรดีวะเรา หรือว่าคอนเทนต์ที่เราจะทำไงดีวะทุกคนเชื่อว่าเราทำกันมาถึงขนาดนี้ เราบางทีเรายัง นึกไม่ออกเลยนะว่า ทำยังไงต่อในคลิป เรายังจัดเรียง ซีเควนซ์ภาพไม่ถูกเลย พอเดี๋ยวคลิปก็จะมาเป็นไม่มีอะไรพูดพอละ วันนี้ไปตัดผมมาครับเพิ่งตัดวันนี้นะฮะ จริงๆอยากไลฟ์นานแล้ว แต่ว่าส่วนใหญ่หน้าไม่ค่อยพร้อม ซึ่งจริงๆวันนี้หน้าก็ไม่พร้อมเพราะนี่ก็เพิ่งอาบน้ำมา ก็ ถ้าไม่ฟิลเตอร์ก็คือแย่มาก แบบปากซีดหน้าซีดไปหมด แล้วผมก็เพิ่งแบบจมน้ำมาจากที่แบบพี่โดมที่เป็นช่างตัดผมเซ็ตให้ก็ สลายไปหมดแล้ว จะนอน ฟินฟิน อืม นั่นแหละ เพราะงั้น ไหนๆก็ถึง สองแสนซับนะครับ อย่างแรกที่จะให้ ปกติ คิว แอนด์ เอ เราจะมีแต่ คำถามชิวๆใช่ปะแบบ อย่างนี้อะไรนอนไหนกินข้าวยังบาบาบาใช่ปะ ปกติเราจะเลือกไม่ตอบคำถาม จริงจังกันเลย แบบ คำถามช่องอะไรเงี้ยจีกับเซฟจะเลือกไม่ตอบกันเลย เพราะรู้สึกว่า เดี๋ยวมีประเด็น <laughs> ก็เลย ไม่ตอบดีกว่าตอนนั้น ไหนๆก็ตอนนี้ก็ถึงสองแสนซับครับ ถ้ามีใครอยากจะถามอะไรถามได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นไลฟ์ขอบคุณ ที่ทุกคนสมัครแอคไก่ไปกด ชิวๆ เหมือนเธอจะพูดอะไรสักอย่างแต่ไม่พูด ไม่เอาจริงๆจากใจเลยนะ ทุกคนจะคิดมากกว่าเราไปหนึ่งก้าวเสมอ สมมุติเราคิดมาก แค่เนี้ยแต่ว่าทุกคนจะคิดว่าเราคิดมากหมายถึงทุกคนน่ะจะคิดว่าเราอ่ะคิดมากกว่านั้นอ่ะไปอีกก้าวหนึ่งซึ่งจริงๆอย่างที่บอกเราอาจจะ นั่งเล่นเกมหรือว่าแบบดูหนังแล้วก็ขำกับมันอยู่เงี้ยเราแบบไม่ได้ เราแทบไม่ได้คิดอะไรจริงๆเราแบบ คือวันๆแค่ เคลียร์กับลูกค้า ก็เหนื่อยแล้วทุกคนเข้าใจใช่ไหมคือ แค่เล่นเกมตาหนึ่งมันก็ยี่สิบนาทีแล้วทุกคนต้องเข้าใจตรงเนี้ยคือมันไม่ได้แบบ ว่างขนาดนั้นอ่ะอืม มันต้องเอาไปนอนเอาไปเล่นเกมไปดูซีรีส์อ่ะ รู้ว่าเป็นห่วงรู้ รู้แหละ รู้ แต่ก็ ไม่อยากให้เป็นห่วงมากอยากให้เก็บความเป็นห่วงอ่ะเป็นห่วงตัวเองด้วย นะครับ เซฟเหรอครับ มันก็เหมือนเดิมฮะ สุด กากาก ยืดตัวไปมา นั่งเล่นคอมใหม่ของมัน
ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย โอ้
ดีปะ
ไม่ดี
ดี
ไม่ดี
อย่าเปลี่ยนถ้ามึงเปลี่ยนแล้วมึงหันหน้ากูไม่ได้ นะกูได้กูรอดแค่เนี้ย อยู่ฝั่งซ้ายซ้ายซ้าย
แป๊บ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 
อันนี้อันนี้ ได้ปะ
เกินแล้ว อืม อืม
อันนี้ไว้ถ่ายรูป
อืม อืม อืม
เอออันเดิมอันเดิม
สวัสดีครับ
มีอะไรจะพูดปะ
นี่นะครับ มีอะไรจะพูดเหรอ
เฮ้ย
นี
กูกำลังจะ
่
คิว แอนด์ เอ เลยมึงเลยอะ ฮะ
ช่วงนี้ก็ ติดเกมนิดหน่อยครับ มันก็ อ่า เอาจริงเหรอ หายใจอยู่ครับ ยังยังมีชีวิตอยู่ คืออะไรเมื่อกี้มึงพูดอะไร
ก็ขอเรื่องสองแสนซับแหละ
อะไร อ๋อ
อืม
สวัสดีครับทุกคนอย่าเครียดนะครับ มีอะไรก็อย่าเครียดค่อยๆคุยกัน
รีวิวตอนใหม่นะครับ อ่าช่วงนี้ ช่องอาจจะ ย้อนวันวานหน่อยครับ แบบ
ก็รอให้ทุกคนได้ลุ้นนะครับว่า
รอให้ทุกคนได้ลุ้นแล้วกัน
ว่าเราจะมีทำอะไรบ้าง
ใช่
อะไรพวกนี้
แต่
แต่
อาจจะดูแล้วรู้สึก ถึงความช่องสมัยก่อน เบาๆ แต่มันเป็นในสมัยก่อนที่มันเป็นในสมัยเนี้ย
เอาเป็นว่าทุกคนรอดูนะครับแล้วก็ห้ามเครียดนะครับช่วงนี้เห็นเครียดเครียดกันหลายๆคน ก็ ก็ก็ถ้าทุกคนเครียดเดี๋ยวเราจะเครียดไปด้วยนะครับทุกคนอย่าเครียดนะครับ
คิดทำไมอ่ะ อืม ถ้าทุกคนเครียดเราจะกินอาหารไม่อร่อย
ผมจะต้มมาม่ากินไม่อร่อยครับ
ใช่แค่เครียดเรื่องมันก็เยอะแล้ว
อ่า ทุกคนตัดเดี๋ยวจะไปตัดทรงอะไรนะไอ้ที่มันแบบตรงเนี้ย
หึ
ทรงของอะไรนะซีรีส์เรื่องอะไรนะ
อ๋อพักแซลอยอะไรเงี้ย
อ่าเดี๋ยวกูจะไปตัด
จริงเหรอ
<laughs> มันจะเข้าเหรอวะ
เออให้เอาพูดตรงๆปะล่ะ
กูว่าโอ้ไม่
<laughs> เดี๋ยวมึงรับไม่ได้อีกอะ
สวัสดีครับ เอ่อ
มานั่งเล่นกันละกัน อุ้ย
อ่า
กูลืมเลย
อ่าตอนนี้นะครับ
มึงนี่ไป
นี่ทุกคน เรามีของเล่นใหม่เต็มเลย <laughs> นี่เรามีของเล่นใหม่ ร้อย
สรุปได้เนาะแต่ว่าก็ใช้ อันนั้นแหละเนาะ
เนี่ยเหรอ
ไม่จริงๆก็ใช้ในโทรศัพท์ได้ ว่าแล้วก็มองเอา ไม่ลองลองลอง ลองอันนี้ไปก่อน ลอง เนาะ
เนาะลองเลย
ลอง ให้เขาดูก่อน
เออแต่ถ้ามันเราหาไม่ได้
ไม่เราก็ใช้โทรศัพท์ไปอย่างที่อันดูแล้วก็ งั้นลอง อันอื่นไปก่อน
ลองหาก่อน
เออเออ
ทำอะไรกันอยู่ครับ อ่า ซี พี ยู คือซิ่งมากอ๋อ อันนี้คือ เซฟแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องคอมพิวเตอร์ครับเซฟก็จะฝาก เพื่อนช่วยครับช่วยเลือกช่วยอะไรพวกนี้ อืมผม อยากเป็นผีเหรอครับต้องอยากเป็นผีในห้องเหรอครับ แน่ใจนะครับ
เปิดเพลงดิ
อ่าไม่มี ไม่มีลำโพง
ลำโพง จริงแน่
มีอยู่วะ อันนึงขอลองดูนะ
เอาโทรศัพท์มึงมาเปิด Spotify
แบบครูอยากลองเหมือนกันว่ามีลำโพงไหม
มันจะมีได้ไงวะ
แบบลำโพงจอหรือลำโพงอะไรพวกนี้ อ๋อ
ไม่มี
อ่า
จริง
ไม่มีไม่มี เปิดในมือถือแล้วกัน
ๆอืม มันมีอันหนึ่งอ่ะ กูแคปไว้ในโทรศัพท์อ่ะ แต่เป็นโทรศัพท์กู
ว่า
ฮะ ก็อันเนี้ย แต่ว่ากูแคปไว้ในโทรศัพท์กู
โอ้
อันหนึ่งที่น่าสนใจ
หิวข้าวอ่ะสั่งอะไรมากินดิ
อะไรดูสิอะไร
อ่า
นะถ้ามึงฟิลเตอร์เดียวมึงไม่ต้องว่าหน้ากูต่อหน้ามึง
อืมทุกคนกินอะไรดีเนี่ยให้ทุกคนช่วย
เขาก็พิมพ์หมูกรอบกันดิ
อ่าที่ไม่ใช่หมูกรอบ อ่า
ที่ไม่แพงไหมครับ
ที่ ที่ ที่อร่อยอันนึงนะ
เอาร้านที่อร่อย
ร้านที่อร่อย
ใช่
ไม่ว่าอยู่ที่ใด
เฮ้ยอยากกินเฮียให้ว่ะ
กินอะไรนะ
เฮียให้ข้าวผัดปู
มัน
โหถึงตอนนี้ไม่ไม่ส่งแล้ว ไม่น่ารอดแล้ววะ
ตรงไหนวะ
เอกมัยนู่นน่ะ
ข้าวผัดปู
เออ ไม่ก็ตรงนี้ไม่เอา
ขับรถไปห้าทีถึงเลยเนี่ย
เนี่ย เดินไปก็ได้ตรงนี้ หรือกินบะหมี่ ไม่ จริงๆจริงๆ
น้ำพริกกากหมู ไข่ตุ๋นใส่หมูชิ้นแล้วก็ทานกับน้ำจิ้ม ตราออสการ์ค่ะ
ขายของเหรอ
ไม่เขา <laughs> ทำไมต้องน้ำจิ้มตราออสการ์
ของเขาไง
อ๋อเหรอ
เออ
ไส้อั่วเหรอ
ไม่ไม่เอาไม่กินไม่กิน
อ่ามีอะไรมีอะไรแนะนำอีกไหมต้มยำเฮ้ยต้มยำน่าสน แต่ต้มยำไอ้พวกของร้อนๆอ่ะคือแบบ ต้องกินในร้านปะ เอานะนี่ความคิดส่วนตัว
ไม่ มันก็ไม่ขนาดนั้นเว้ยถ้ามัน ไม่ ปุ่มย้อนกลับอยู่ไหนวะ
สุกี้
ไม่อิ่มครับ
สุกี้วิงแซบ จุ่มนมเมจิโอ้น่าสนนะครับ <laughs> อ่า นมเมจิเหรอครับอ๋ออยู่ในตู้เย็นครับ
กินนมต้องกินนมเมจินะครับทุกคน
ตุ๊กแกในห้องมาอะไรวะตุ๊กแกในห้องมาทำซุปอืม
ให้เมจิเป็นช้อยอันดับหนึ่งในการไม่กินนม
ทุกคนรู้ได้ไงว่าในห้องมีตุ๊กแก
มึงเคยบอกทุกคนว่าเออ
เอาเหรอ <laughs> ตุ๊กแกย่าง คอหมูย่าง ซูชิอืมซูชิ อ่าอ่าแกงเขียวหวานทุเรียนอะไรวะ ไข่เจียว เมื่อเช้าเพิ่งกินไข่ดาวไปครับ อู้แงไม่ใช่อาหารครับ
เขาไม่ได้หมายถึงอาหาร
อ่าส้มตำซาซิมิ คอตุ๊กแกย่าง กุ้งอบวุ้นเส้น กุ้งอบวุ้นเส้นเหรอโอ้หาหายากเลย
เปิดเพลง จะใช้ความคิด
แกงกบ
เปิดเพลงจะใช้ความคิด
ฮะ อ่า แกงกบ พี่เซฟชุบแป้งทอด พิเศษ ถ้าวันนี้ตื่นเช้าอ๋อตื่นมา
หลับต่อ
ตื่นมาใช่ครับตื่นมาตื่นมา จิ้ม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 แล้วก็นอน อ่าสุกี้ทะเล เขียวหวานโรตีกรอบอู้น่าสนนะ
เออมึงกูอยากกิน เค เอฟ ซี ไก่กรอบเขียวหวานวะ
สั่งสิ
เออสั่งดิ เดี๋ยวสั่งใน
สั่งครับ
เออ
ฟู้ด ตอนนี้ เค เอฟ ซี เขาออกไก่ไม่มีกระดูกนะครับทุกคน
ยัง ยังไม่วางขาย
มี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  มีมีอยู่นะ
อันนั้นมันเป็นแบบมีผงบาร์บีคิวแต่ว่าอยู่ในเดอะบ็อกยังไม่มี
อันไหนคือแกงอันไหนคือแกงอะไรวะ
แค่เขียวหวานในเดอะบ็อก
อ๋อ The Box Green Curry อะนะ
ใช่ของกูเซฟมา นี่ไม่ได้มาขายของนะทุกคนนี่จะกินจริงๆก็ได้
ใช่ อ่า Regular size เรียบร้อย ของเซฟกิน กินวิงแซบอย่างเดียวแล้วครับ เรียบร้อยครับ <laughs> มูน่ารักมากอยากจับแดกโอ้โห อ่าถ้าอะไรเงี้ยครับ ส้มหยุดแล้วเมื่อไหร่ อ๋อ อ่า spoil คลิปเหรอครับ ไม่มี spoil ครับ ต้องรอชมเลยนะครับ เพราะมันต้อง เดี๋ยว spoil มันไม่ลุ้นไง
ใช่ไหมเราดูเราดู <laughs> เล่นเดี๋ยว
ไม่ใช่เป็นหนึ่งกูยังแก้ไม่หายอะไรสักอย่างสักอย่างหนึ่ง
นี่เติมเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ ป้าใครเขาเติมเกมกัน
อ่ากูเห็นปืนก็น่าจะได้อยู่อ่ะ
<laughs> มีมีดด้วย
เออ เท่าไหร่ละ
นิดหน่อย
เท่าไหร่ละ
แป๊บนึงนะเมื่อกี้จะทำอะไรวะอ๋อเราจะแก้ไข บั๊กที่เราเจอนะครับ แต่เราต้องถามผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้ก่อน
หืม อะไรนะ
ลีน่า ลีน่าโดนแบนใช่ครับโดนแบนครับ โดนแบนไปละ ขาตั้ง
คือถ้าอย่างนี้ จะ ไม่เห็นได้อะไรก็ได้
เขาบอกว่า ให้ออกแล้วปิดโปรแกรมกดปุ่ม start all โปรแกรมเออโหยากอ่ะ ยากมากเลยอ่ะ กว่าจะเล่นได้เล่นทีนึง ลองลองดู ผมขอลองก่อน อ่า ตอนนี้ก็รออาหารนะทุกคน <laughs> กินหน้าคอม บอกให้ปิดโปรแกรมกด start run the window เขีย ให้พิมพ์คำสั่งตามนี้ ต้องพิมพ์ครบไหมอะ ใครเก่งคอมมั่ง ใครเก่งคอมพิวเตอร์มั่งช่วยที คือปุ่ม slash อะปกติมัน slash อย่างงี้ใช่ป่ะแต่นี้มันต้องหาตัว slash แบบเฉียงนั่นเนี่ย
มึงไลฟ์เครื่องมึงคุยเสร็จโทรศัพท์
ทุกคนขอทำโปรแกรมแป๊บแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ แป๊บนึงนะครับ
งั้นดีกว่าทำงานก่อนนะครับเดี๋ยวมาใหม่แป๊บนึง โอเค